สวัสดีค่ะ นี่นะคะพบกับช่องลินดา Channel
แมว
นี่ค่ะ กดเข้าไปตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาตามหาความลับในเกมนี้นะคะ นี่ค่ะ ราชากาปองนะคะ นี่นะคะรอมันโหลด กดเข้าไปค่ะ กดตรงนี้ ตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เราก็มีตัวละครที่ตัวเราแต่งนะคะ เราแต่งตัวไหน เราจะเอาตัวไหนก็ได้นะคะ อย่างเช่นเดี๋ยวพี่เอาตัวนี้นะ นี่แล้วก็กดไปตรงจุดสามจุดตรงนี้ อ่ะ แล้วก็เลือกเลยจะกดอันไหนก็ได้นะคะ นี่มันจะปรับค้างได้นะนะคะ อันนี้ อันนี้ทำเป็นหัวโตหรือหัวเล็กนะคะ แค่นี้เลยค่ะ ใครรู้ก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้แค่มาบอกเฉยๆนะ ส่วนใครไม่รู้ก็เอาไปทำได้นะคะ แค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ